ก็ขอกราบกราบซาบกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง วันนี้จะมาเล่น map ตัวเองนะ ชื่อว่า map Thai Scary Dark Story โอเคนะ ก็ วันนี้จะมาโปรโมท map ตัวเองแล้วก็จะมาแบบจะมามาเล่น map ตัวเองด้วย โอเคนะ ก็เป็นเป็นเป็นแบบแบบแบบแนวเล่าเรื่องนะนะก็ใครสนใจมาอ่านก็สามารถมาอ่านได้นะ <coughs> เรื่องแรกนะผีเปรตนะ ก็เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังแต่ผมทำมานานแล้วแหละ อืม วัดอะไร <laughs> อันนี้ก็ทำเองนะใน Roblox Studio ก็ไม่เชื่อมีคลิปวิดีโอให้ให้ให้ดูก่อนท้ายคลิปด้วย จะรอแป๊บ อันนี้อันนี้ก็จะเป็นผีเปรตนะครับ ซึ่ง เออคนนี้ไอไอพีพิงพิงไว้มันก็กำลังอืมมันเล่นโทรศัพท์อยู่แต่ไอคนนี้มันอ้าโอ้ my god โอ้พระเจ้านี่ก็เหยียบ <laughs> อืม แล้วก็อ้าช่วยด้วยอย่างนี้โอเคนะ ไป <laughs> ไปตอนต่อไปกันเลยฉากต่อไป เฮ้ยหวัดดีดับดับดับซีซีใช่ไหมไฮหวัดดีอ้าอ้าอย่างงี้ใช่ไหมเออใช่ปึ๊บไปตึกโอ้ตึกไปปึ๊บ <laughs> โอ้โหอ้าไม่รอดนะ ชี้จี้ไปตามไประเบียบโหฮ่าฮ่าเมลอมเดดมาดูเรื่องต่อไปกันเลยนะ ก็คือเรื่องนี้มันจะอุบาทนิดนึงนะก็ไปดูกันเลยเดือสตูดิโอหรือไม่ก็กองถ่ายอะแหละนะเออฉันหิวข้าวเออเราว่าเรารีบกลับกันเถอะที่นี่มันน่ากลัวเออฉันก็ว่าเหมือนกันที่นี่มันดูน่ากลัวอุ๊ฟเอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาถ่ายกันนะนะบูมโอ้ what the fuck อุ๊ฟ what the fuck อุ๊ฟ oh my god อุ๊ฟตูมอ่าโอ้อ่าแบบปุ๊บใช่ไหมอืมมีมนุษย์เสาหินขึ้นมานะ ซึ่งไอ้มนุษย์เสาหินอันนี้ พี่ไม่ได้ปั้นโมเดลเอง พี่ไปวางเอาโมเดลคนอื่นมาแต่ว่า อันเนี้ยไอไอไอฐานฐานในนี้ก็ปั้นโมเดลเอาทั้งหมดเลยนะ โอเคไหม What the fuck oof Oh my god ดับ Oh my god นี่แล้วมันก็ก็จะมีเอ่อผีผีจูออนโผล่มาปุ๊กกระชากหัวหลุดเงื้อเห็นไหม คลิปนี้มันอาจจะติดเหลืองก็ได้แต่ช่างมันเถอะ เราไม่ต้องการเงิน ดัมมี่ไอ้คนไอ้คนคนนี้ใช่ไหมมันก็โผล่มาเจอตึ๊บแล้วมันก็เออ นะ help me เออว่าแต่ ว้าวอะไรวะโอเค เดี๋ยวไม่อ่านแล้วกันนะ ไปปึ๊บใช่ไหม ปึ๊บโอ้ ถึก มันไม่แบบไม่กลัวผีเลยใช่ไหมแบบถึกหนีอ่าคนนี้ก็โดนแบบดัมมี่ลูฟี่นะ ว่าพึกก็ไป dark สุดๆอ่า โหนั่นมันไปท้าเขาอีก Ghost Noob ดัมมี่ อ่าโอ้ย ไอผีตัวนี้จมจมดินไปเลยดัมมี่โอ้โห อ่าล่นโหนี่มันไม่เสียดายกล้องเลยใช่ไหมตึก โยนไปปุ๊บโอ้โห โยนไปใส่กล้องตัวเองโยนผีไปใส่กล้องตัวเอง อ่าหนีเร็วใช่ไหมโอ้ช่วยด้วยเห็นไหมกำตามทันนะอืม เจ็ดโอเคนะส่วนรู้ไม่ใช่แล้วส่วนเรื่องนี้นะอย่าอย่ายังทำไม่เสร็จยังเป็นตัวบีคอนคอนติเนียต่อไป ส่วนเรื่องนี้นะจะเป็นเรื่องคุณยายสปีดนะแต่ว่า เออผมไม่ได้เขียนนั่นเนี่ยไว้ไง ผมไม่ได้เขียนไว้แบบอย่างเงี้ยเห็นไหมอย่าง The The Studio อย่างอะไรอย่างเงี้ย คือไม่แบบจำไม่ได้ว่ามันเขียนเขียนยังไงไงนี่ ฉากแรกนะ love love เห็นไหม love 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 <laughs> นี่มันอะไรวะเนี่ย <laughs> นี่มันอะไรวะเนี่ยโอเคนะก็เป็นที่ผมทำเองนะก็เออ มันก็มันก็จะอุบาทนิดนึงนะอันนี้ก็เป็นมอเตอร์ไซค์นะ ที่พี่วางฟิล์มโมเดลไว้แต่ว่ามันก็เหมือนนี้นะใช่ มันก็แบบอืมขับได้เล่นเล่นเล่นได้แต่ว่า อย่าขับป่วนป่วนเซิร์ฟนะโอเคไหมโอเค <laughs> เหนือได้ไปกับสาวเย่ไปกันเถอะเหมือนเหมือน อืมแล้วก็ไปเจอมอไซค์ที่ แล้วก็ก็ก็ไปเจอมอมอแบบ แบบแบบคนที่แบบล้มล้มนะใช่ไหมแล้วก็นะหัวขาดแล้วคนนี้ก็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 ผี โอ้ my gosh อ่า เดี๋ยวไปดูฉากต่อไปกัน <laughs> What is this นี่เฮ้ยคือพอดีมันเออมันเกิดเหตุอุบัติเหตุนะครับ เออโห โอ้ my god ว้าวจุดว้าวอันนี้ก็เดทไปแล้วด้วย แถมมอไซค์ก็ยังขับขับได้ด้วยว้าว จุดว้าวโอเคนะ ดัมมี่ไอผีตัวเดิมมันตามมาจากไออันอันนั้นอีกแล้วใช่ไหมดัมมี่ชูกู อ่าไอคนนี้มันยังไม่ฮะอะไรเหรอชึกไปเหรอ โอ้พุ่ง เดดไป ฮ่าฮ่าเมลอมเดด What the fuck อ่า เขื่อจุงเลย นี่นะ ที่ผีมันลื่นอ่ะมันไม่ได้ลื่นเพราะเพราะเลือดนะมันแบบมันแบบมันลื่นเพราะเพราะเพราะกลิ่นปากไง กลิ่นปากของของของไอ้เจ้าเจ้าตัวตัวนี้นะ โอเคไปดูฉากต่อไป ถึงว่าอ่า ดัมมี่ก็ผีก็ก็ตายไปด้วยอ่า วูดวิดบี้ในสองสองคนนี้มันก็ก็ก็จะเป็นคนคนเดิมนะที่มันแบบ เออมัน หนีรอดออกออกมามาได้ แต่มันไม่ไม่รอดในฉากนี้ <laughs> โห <coughs> แล้วก็ปุ้ม ตายไปพร้อมกับผีเลยนี่มันนี่มันอะไรวะเนี่ยนี่มัน เอออะไรวะเนี่ย ไม่รู้มันแบบผีปล่อยปล่อยพลังหรือว่าแบบแบบแบบผีโดนโดนโดนระเบิดนะแต่ว่าที่ที่ที่จริงแล้วนะผีไม่ผีมันโดนโดนระเบิดนะก็เออ ตู้มไปดิครับพุ่ม พุ่มไปพ่อ ก็ก็สภาพก็เป็นประมาณนี้นะ ไม่รอดหมดเลยอุฟ อุฟ ส่วนส่วนในคนนี้โดนโดนไฟคอกตายอ่าช่วยด้วยเออ โอ้โห ก็เละมากนะเนี่ย วันนี้สวัสดีไม่ใช่แล้วสำหรับวันนี้ก็คงจะมีประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นแล้ว บายบายวู้ย กูขี้เกียจตัดต่อ ควาย